กล้องวิดีโอด้านหลังนะครับ
นะคะและเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะด้านล่างค่ะยังเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะคะท่านดร.เฉลิมชัยบนเวทีนะคะ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์มูลการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ส่งเสริมการเกษตร อธิบดีกรมชลชคณะทุกท่าน หากท่านใดที่ผมไม่ได้เอ่ยนามท่านผมกราบขออภัยอย่างสูงครับ มาเยี่ยมจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้ง5จังหวัดก็มาตอนในส่วนของวันนี้นะครับยังคงมีสถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าส่งผลกระทบในวงกว้างต่อรวมทั้งร้านค้าปลีกนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีรวมไปอีก200กว่าคนของระยะเวลาหนึ่งกว่าจะฟื้นตัวมาได้ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขต่อไป และปัญหาที่ซ้อนกระทรวงมหาดไทยท่านนิพนธ์หนึ่งก็มาผลักดันเรื่องนี้นะครับเวลาสัก10 นาทีเป็น PowerPoint
เกตไว้เลยจังหวัดชายแดนภาคใต้ของกระทรวงเกษตรเองได้มีแนวทางยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาประชุมร่วมกับสบตนะครับ แล้วก็ทางรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะ ในการที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ย โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการเกษตรนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราคิดว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็สบตและกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเราจะเข้ามาร่วมกันในการที่ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องใน3จังหวัดภาคใต้นะครับด้วยนำร่องด้วยการเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็จะมีการฟื้นในส่วนของเกษตรแปลงใหญ่ ฟื้นในส่วนของนาร้างที่เราจะกลับมาให้พี่น้องได้กลับมาทำอีกทีนะครับแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเข้ามาดูแล อย่างใกล้ชิดนะเพื่อที่จะให้เกิดภาพแล้วก็เกิดผลอย่างชัดเจนครับ
ค่ะฮาลาลนั้นในส่วนของกระทรวงเกษตรเองเนี่ยมีนโยบายยังไงบ้างในการที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ค่ะ
ก็เราก็คิดว่าเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมนะครับในการที่จะจัด ในส่วนของอุตสาหกรรมฮาลาลนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะทำให้ศูนย์รวมของการผลิตอาหารฮาลาลได้เนี่ยมาอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นการช่วย ยกระดับในส่วนของพื้นที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีแผนในการที่จะดำเนินการอยู่นะครับก็จะต้องปรึกษาหารือกันอีก2-3หน่วยงานนะครับที่จะเข้ามาร่วมมือกันนะทั้งสบตนะครับทั้งมหาดไทย โดยภาคการเกษตรเนี่ยกระทรวงเกษตรก็จะเป็นหลักนะครับในการที่จะเข้ามา ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมในการจัดสรรงบประมาณที่จะมาทำให้กับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้วครับ พาราตอนนี้นะผมเรียนแค่ว่า อย่างหนึ่งที่ยังมีอยู่คือการประกันรายได้นะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจะได้เงินเนี่ยไม่ต่ำกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ยเราให้การยางแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้าไปประคองในส่วนของราคายาง เพราะว่าสถานการณ์วิกฤตนะครับ เราประเมินนะครับว่าประมาณสัก2 หรือ 3 เดือนเนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้นนะเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ย ในปีหน้าเนี่ยราคายางจะทำให้กลับมาอยู่ในระดับ 50 60 70 นะครับ แต่ว่าสถานการณ์นี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ของโลกนะ ทั้งในส่วนของภาคการผลิตอุตสาหกรรม รถยนต์เครื่องบิน ทั้งในภาคการท่องเที่ยวนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เรื่องถุงมือยางนะครับ ที่วันนี้สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย มันก็เลยทำให้ออเดอร์ต่างๆ ที่สั่งมากับโรงงานใหญ่ๆนะครับเขาปฏิเสธยกคืนมาแล้วก็ยอมเสียค่าปรับ ซึ่งตรงนี้เรากำลังเข้าไปแก้ไขดูอยู่ครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มการใช้ยางในภาครัฐมากขึ้นนะครับ
โอเคท่านคะในส่วนของสปตเอง